โรงเรียนคือสถานที่สำคัญที่ภาครัฐมีความห่วงใยและได้ทำการออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า อย่างเข้มข้น เพื่อความพร้อมในการกลับมาเปิดภาคเรียนอีกครั้ง กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมมือกันจัดทำคู่มือการจัดการโรงเรียนรับมือ COVID สิบเก้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติพื้นฐานสำหรับการป้องกันให้แก่ครูและนักเรียน
อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางที่เราเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไรในการเปิดภาคเรียนนะคะ เตรียมความพร้อมยังไงให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา
คู่มือฉบับนี้ประกอบไปด้วยความรู้ทั่วไปของ COVID สิบเก้า ข้อปฏิบัติด้านสุขอนามัย สิ่งแวดล้อม สุขศึกษาด้านสุขภาพจิตนักเรียน รวมทั้งสุขศึกษาในเรื่องของการเตรียมอาหารสำหรับนักเรียน
โรงเรียนก็จะมีในเรื่องของมาตรการการคัดกรองบุคคลทุกคนนะคะที่มาที่โรงเรียนทุกคนนะคะก็ต้องมีการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยการล้างมือนะคะซึ่งในโรงเรียนเองก็มีการเตรียมความพร้อมจุดสบู่นะคะที่เป็นจุดที่ให้นักเรียนได้ล้างทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอแล้วก็ในเรื่องของ Social Distancing นะคะการเว้นระยะห่างไม่ว่าจะเป็นการจัดห้องเรียนพื้นที่สนามนะคะพื้นที่โรงอาหารของโรงเรียนนะคะข้อสุดท้ายคือในเรื่องของการลดการแออัดในการเหลื่อมเวลาการทำกิจกรรมต่างๆที่มีการที่จะรวมกลุ่มกันมากๆเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนเป็นหลัก
นี่คือชีวิตวิถีใหม่ หรือ New Normal ที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียน อันเป็นแนวทางการปฏิบัติ เสริมสร้างการเรียนรู้ ที่จะให้ทั้งคุณครูและเด็กๆ สามารถดำเนินการเรียนการสอนต่อไปได้ อย่างปลอดภัย